ฮัลโหล ทุกคนคะ อย่างที่รู้กันนะคะว่า Porsche เนี่ยเป็นหนึ่งในรถซุปเปอร์คาร์ที่หวานชอบมากๆ แล้วก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วมันมี Porsche รุ่นหนึ่งที่เหมาะกับหวานสุดๆ อันเนี้ยพูดแค่นี้น่าจะพอเดาออกแล้วนะคะว่าเป็นรุ่นอะไร แต่หวานอุบไว้ก่อนนะคะ เพราะเรากำลังขับไปเจอเขาค่ะ นี่ไงคะทุกคน Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe แหมดูแค่แว็บเดียวก็รู้แล้วว่าเราต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่ ๆ เลยค่ะ ดูสิคะ หล่อซะขนาดนี้ แต่ว่าจะเข้ากันได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวต้องไปลองขับกันนะ
รถ Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe เป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันเลยนะ เครื่องยนต์เบนซิน 3 ลิตร V6 เทอร์โบ 340 แรงม้า มอเตอร์ 136 แรงม้า และเมื่อทั้งสองระบบนี้ทำงานร่วมกัน ก็จะให้กำลังสูงสุดกว่า 462 แรงม้าเลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่ของเขาก็มีขนาด 17.9 กิโลวัตต์อาวเรียกว่าใหญ่กว่ารุ่นเดิม เมื่อชาร์จเต็มเนี่ยจะใช้งานได้ประมาณ 35-45 กิโลเมตร ตามสเปคของโรงงานเลยนะ อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 38.4 ถึง 40 กิโลเมตรต่อลิตร หรือราวๆ 2.5 ถึง 3.5 ลิตร ต่อระยะทาง 100 กิโลเมตร แต่เอาจริงๆ หวานว่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะคะ เห็นสีเทาดูเงาๆ มีประกายสวยแบบนี้เขามีชื่อด้วยนะ Quartzite Grey Metallic ที่มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน ทั้งกันชนหน้า ซุ้มล้อแบบ Sport Design Package และล้อแม็กขอบ 22 นิ้ว ชุดชาร์จไฟ onboard 7.2 กิโลวัตต์อาวไฟหน้าตัวท็อป PDLS Plus ที่ปรับความสว่างลำแสงใกล้ไกล ได้ตามความเร็วและสภาพแวดล้อมอัจฉริยะมาก ๆ ไฟท้ายดีไซน์เป็นเส้นยาวคาดจากซ้ายไปขวา โดดเด่นมาก เห็นแต่ไกลก็รู้เลยว่าเป็นรถ Cayenne ภายในของเขาก็มี Sport Chrono Package เสริมหล่อสะดุดตาบนคอนโซลกลาง แดชบอร์ดเป็นแบบสัมผัส พวงมาลัย Multifunction เบาะแบบ Comfort ปรับไฟฟ้า 14 ทิศทาง แอร์หลังแยกซ้ายขวา และชุดเครื่องเสียง Bose
Cayenne Coupe เป็น variant ของ Cayenne SUV นะคะ ซึ่งเขาออกแบบให้หลังคามาจนถึงท้ายบริเวณนี้มีลักษณะลาดลงค่ะ ทำให้ Side Window Trim บริเวณนี้นะคะ มีกลิ่นอายของความเป็น 911 ค่ะ ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ แบบนี้เราเสีย headroom ด้านหลังไหม วิศวกร Porsche เขาคิดมาแล้วค่ะ ด้วยการลดความสูงของเบาะหลังลงนะคะ เพื่อให้ headroom เนี่ยมีขนาดใกล้กับ SUV รุ่นปกติมากที่สุด ก็เรียกได้ว่าหล่อขึ้นและยังใช้งานได้ดีตามแบบฉบับรถเยอรมันค่ะ โอเค พร้อมไปกันค่ะ <laughs> Hello Sweet One One Hello Cayenne Cayenne คันนี้มีออปชั่นเสริมด้วยนะคะ นั่นก็คือ Sport Exhaust เดี๋ยวมาฟังเสียงของเขากัน ว้าว <laughs> Heart rate ขึ้นเลยทุกคน DNA ของ Supercar มาอยู่แทบเท้าเรา โอ้ แม่เจ้า อากาศข้างนอก 51.5 องศาเซลเซียส ทุกคนนี่คือเท่าตอนหวานอยู่ที่ซาฮาราเลยนะ OMG อยู่เมืองไทยเราต้องสู้จริงๆค่ะ ไป ที่มาของ Cayenne นะคะ เหมือนหนังฮอลลีวูดเลยค่ะ ที่ทุกเรื่องจะต้องมีฮีโร่เนี่ยมาช่วยกู้วิกฤต Cayenne ถือเป็นรถที่มากู้วิกฤตให้กับ Porsche เลยนะ เพราะว่าช่วงยุค 90 เนี่ย ตอนนั้น Porsche ประสบปัญหาวิกฤตอย่างมากเลย แล้วก็มีแค่รถรุ่น 911 นะคะ CEO คนใหม่ของเขาที่ชื่อว่า Wendelin Wiedeking เนี่ยนะ เขาก็ทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นรัดเข็มขัดเพื่อให้ประสิทธิภาพในการผลิตเนี่ยสูงสุดนะคะ รวมถึงการ lay off พนักงานที่มีเงินเดือนสูงออก และก็ออกรถรุ่นใหม่ ซึ่งก็เป็นเจ้า Cayenne คันนี้ด้วย ในตอนแรกเขามีชื่อว่า Project Colorado ซึ่งทำอยู่ในอู่เล็กๆ ที่ Porsche เนี่ยไปเช่าไว้ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด ทุกอย่างเป็นความลับทั้งหมดเลย แต่ก็มีคนแย้งเหมือนกันนะว่าโปรเจกต์นี้จะทำให้ Porsche เสีย image ของการเป็นซูเปอร์คาร์หรือเปล่า แต่ก็จากผลลัพธ์ปี 2002 ปุ๊บเนี่ยได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลย เรียกได้ว่า set standard ของคำว่า Luxury SUV ใหม่เลยทำให้แบรนด์อื่นเนี่ยวิ่งตามสุดๆเลย ด้วยความที่เมื่อก่อนถ้าพูดถึง SUV มันจะเป็นรถที่ค่อนข้างใช้สำหรับตรวจการมีความใหญ่เทอะทะโยกเยกนะคะ แต่พอ Porsche เขามาทำ Cayenne ปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นสวยเท่ประสิทธิภาพดีสมรรถนะสูงสามารถซิ่งได้อะไรได้ ก็ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมแล้วก็ยืนหนึ่งในตอนนี้เลยค่ะ
ปีที่แล้ว Porsche ขายรถ Cayenne ไป 95,604 คันทั่วโลก ตามมาด้วยเจ้า Macan ที่ 86,724 คัน คงไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนทั่วโลกเนี่ยชื่นชอบมันมากขนาดไหนนะคะ
นี่เราก็พา Cayenne มาเข้าเมืองนะคะ หล่อๆแบบนี้ต้องขับโชว์ตัวซะหน่อย
ดูรอบตัวหวานสิคะ นี่ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ได้รับความนิยมกันมากถึงขนาดนี้ การขับรถ Full Size SUV ในเมือง ถึงแม้ภายนอกมันจะดูคันใหญ่เทอะทะนะ แต่จริงๆแล้วขับง่ายมากๆเลย ด้วยความที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยแหละ แต่ถึงเวลาเร่งแซงก็มาแรงตามใจสั่งเลย
ด้วยความที่ท้ายลาดลงนะคะทำให้พื้นที่หลังคาเนี่ยแคบลง วิศวกรเขาก็เลยคิดมาแล้วค่ะว่าหลังคาเนี่ย set standard เป็นกระจกแบบนี้เลยจะได้ไม่รู้สึกข้อดีของการขับ Cayenne ที่หวานชอบมากเลยนะ ก็คือเวลาไปตามห้างชั้นนำเนี่ยเราไม่ต้องไปวนหาที่จอดให้เมื่อยเลย สามารถจอดโซนเดียวกับซุปเปอร์คาร์ได้เลยศักดิ์ศรีเท่าซุปเปอร์คาร์เลย
เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปกันเลย
เสร็จธุระแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปรับสุดหล่ออีกหนึ่งคนนะ ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว เดี๋ยวจะได้รู้แล้วนะ ว่าเราเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันหรือเปล่า มารับลูกชาย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยดีเนาะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค มาลองดูกัน ใส่ได้ทั้งคันจริงๆด้วย นี่แหละที่หวานรอดูว่าเจ้า Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe จะใส่จักรยานทั้งคันแบบไม่ถอดล้อได้ไหม ตอบโจทย์สงสัยเราเป็นเนื้อคู่กันจริงๆแล้วล่ะ <laughs> และเดี๋ยวหวานๆจะพาสองหนุ่มหล่อไปที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ Set Point Group สำหรับ Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe คันนี้ด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อันแน่ถูกใจ Cayenne เหมือนหวานๆแล้วใช่ไหมคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือราคาพิเศษ แอดไลน์ @sweetvarnvarn หรือสแกน QR Code นี้ไว้เลยนะ